หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรตอนที่ 224 หอน้อยในวังนะครับ ก่อนอื่น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโตโน่นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการรับฟังต่อเนื่องจากซีรีส์ที่ฉาย ของ แอป VTV นะครับ ก็สามารถรับฟังในตอนที่ 152 ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนที่ 152 ก็จะเป็นตอนที่เนื้อเรื่องต่อจาก ซีรีส์ที่จบลงของภาคแรกนะครับผม ขอบคุณนะครับ หอน้อยในวัง ฟ่านเสียนยิ้มพลางมองดูซื่อๆมองจนนางไม่เป็นปกติอยู่บ้าง ค่อยสลายรอยยิ้มตอบว่าเรื่องนี้ท่านต้องไปถามมารดาเรา รถม้าคันหนึ่งแล่นผ่านพื้นผิวหินเขียวของถนนซินเจีย ช่วงฤดูหนาวถนนเป็นน้ำแข็ง รถม้าไม่กล้าแล่นเร็วเกินไป คนขับรถซูเหวินเม่าตวัดแส้อย่างระมัดระวัง รอบบริเวณเป็นมือกระบี่ตึกที่6สำนักตรวจสอบ ทางหนึ่งติดตามรถม้าทางหนึ่งสอดส่ายสายตามองกำลังกลุ่มย่อยของหวังชีเนียนก็กระจายกำลังออกปลอมเป็นชาวบ้านสวมเสื้อนวมปะปนอยู่ในฝูงชน บนรถม้าติดสัญลักษณ์ของตระกูลฟ่านมีทั้งวงกลมและสี่เหลี่ยม ฉาบสีทองริมขอบดำ ภายในรถม้านั่งไว้ด้วยฟ่านเสียนกับกันดั้ม ด้านตรงข้ามยังมีพยัคฆ์พิทักษ์อีกสองคน ฟ่านเสียนจึงกล่าว จัดขบวนใหญ่โตเกินไป สะดุดตาไปแล้ว กันดั้มเลือกม่านหน้าต่างรถอันหนาหนักมองกวาดมองท้องถนนแวบหนึ่งกล่าวว่า บนเขาปรากฏคนร้ายผู้ใดทราบว่าในมหานครปลอดภัยหรือไม่ ฝ่าบาทก็กริ้วยิ่งกำชับผู้น้อยต้องคุ้มครองความปลอดภัยของใต้เท้าท่าน มันกวาดตาผ่านท้องถนนบนท้องถนนมีผู้คนไม่มากนัก แต่ร้านรวงข้างทางพบเห็นรถม้าของตระกูลฟ่านแล้ว คาดเดาออกว่าคนในรถม้าเป็นใครต่างใช้สายตาที่แปลกประหลาดมองมายังรถม้า ข่าวลือโจษจันอยู่หลายวัน เรื่องที่ฟ่านเสียนเป็นบุตรนอกสมรสของฮ่องเต้ยังรากฝังลึกอยู่ในใจคน รู้จักทิศทางไปของรถม้า ชาวบ้านทั้งหลายทราบว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเตรียมเข้าวัง ต่างก็คาดเดาต่างๆนานา ไม่ทราบว่าวันนี้มหานคร จะมีข่าวสะท้านสะเทือนยิ่งกว่าหรือไม่ วังหลวงคล้ายอยู่ไกล แท้จริงใกล้ยิ่ง รถม้ามาถึงลานที่ว่างหน้าประตูวังหยุดยั้งลง ภายหลังเหตุการณ์บนวิหารหุยคง การรักษาการของทหารรักษาพระองค์เพิ่มความเข้มงวดกว่าเดิม ฟ่านเสียนลงจากรถ รับเสื้อคลุมขนาดใหญ่จากซูเหวินเม่ามาคลุมกาย จากนั้นหยิบฉวยไม้เท้า ยันอยู่ใต้ซอกแขน กันดั้มทราบว่าบาดแผลภายนอกของฟ่านเสียนหายดีแล้ว ต้องกวาดมองมันอย่างสงสัยใจแวบหนึ่ง ฟ่านเสียนไม่สนใจสายตาของมันนำทัพบทเดินไปยังเมืองพระราชวัง ยังไม่ถึงประตูวังทหารรักษาพระองค์ก็จัดกำลังขบวนหนึ่งมารับหน้าจากนั้นยืนต้านลมให้กับมันชักนำมันเข้าประตูวัง ที่ผ่านมามีแต่ขุนนางใหญ่อาวุโสจึงได้รับการปฏิบัติเช่นนี้แม้แต่องค์ชายทั้งหลายก็ไม่ได้รับ ฟ่านเสียนต้องขมวดคิ้วนึกเคลือบแคลงสงสัยในใจ ฟ่านเสียนไม่ทราบว่าองค์ชายใหญ่ลอบกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาไว้ถึงแม้ว่าองค์ชายใหญ่ไม่ได้บอกกล่าวอันใดแต่แม่ทัพในกองของกองทหารรักษาพระองค์ล้วนทราบดีข่าวลือไม่กระทบกระเทือนถึงตำแหน่งของฟ่านเสียนกลับฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างฟ่านทีสือกับองค์ชายใหญ่คืนมา วันนี้ที่รอรับอยู่หน้าประตูวังก็เป็นโหกงกงซึ่งฟ่านเสียนพบผ่านเมื่อตอนเข้าวังครั้งแรกทั้งสองคุ้นเคยเป็นอย่างดีโหกงกงจึงยิ้มประจบกว่า กล่าวว่าฟ่านเส้าแหย่ดีที่วันนี้บ่าวตื่นแต่เช้าคิดถึงท่านมาเช้าถึงเพียงนี้ ฟ่านเสียนกล่าวทักทายมันจากนั้นกล่าวด้วยความประหลาดใจว่าเมื่อเดือนก่อนท่านบอกว่าย้ายไปที่ฝ่ายสีกวนหลายครั้งที่เข้าวังพบเห็นแต่เล่าแหย่ เห็นแต่เล่าเหยาคนแซ่เหยาวันนี้จะไหนเป็นท่าน หมายถึงปกติพบเห็นแต่เหยากงกงนะฮะแต่วันนี้เห็นโหกงกงแทน โหกงกงเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายสีกวนดูแลการจ่ายยาและงานศพในวังมีตำแหน่งสูงขึ้นตามเหตุผลไม่ถึงรอบให้มันออกมารอรับฟ่านเสียนที่หน้าวัง โหกงกงยิ้มพลางกล่าวว่า เล่าเหยาออกจากวังไปทำงานฝ่าบาทจึงให้บ่าวมากระทำแทนฟ่านเสียนผงกศีรษะรับติดตามมันเข้าวังตลอดรายทางผ่านตำหนักอุทยานทั้งโอภาปราศัยกัน ฟ่านเสียนพลันทอดถอนใจกล่าวว่าวันเวลาที่ผ่านมาผ่านพบศพสายตาเหล่านั้นจนชาชินยังคงเป็นเหลาโหท่านที่ปฏิบัติต่อข้าพเจ้าอยู่เดิม โหกงกงใจสั่นสะท้านจากนั้นหัวใจร้อนวูบกล่าวว่าดูท่านกล่าววาจาใดวันหน้าฟ่านเส้าแหย่มีแต่เจริญก้าวหน้าบ่าวย่อมต้องปฏิบัติรับใช้อย่างดีฟ่านเสียนไม่กล่าวกระไรเพียงหัวเราะคำหนึ่งซึ่งความจริงมันเกิดความสะท้อนใจหลังจากที่ทุกๆคนล่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับราชสำนักท่าทีล้วนไม่เป็นปกติตรงกันข้ามกับขันทีในวังคล้ายไม่มีปฏิกิริยาเท่าใด มันหารู้ไม่ว่าที่ผ่านมาเหล่าขันทีในวังรักษาสภาพอันสมดุลระหว่างองค์ชายทั้งหลาย ไม่กล้าเข้าร่วมกับนายโดยวู่วามพวกมันต่างกับขุนนางใหญ่หากว่าเข้าสังกัดจุนายผิดไปภายหน้าอีกฝ่ายขึ้นครองบัลลังก์พวกมันต้องตายสถานเดียวดังนั้นพวกมันให้ความเคารพต่อองค์ชายแต่ก็พาตัวออกห่าง เพียงปฏิบัติฮ่องเต้เท่านั้นดังนั้นนอกจากไทจือแล้วพวกมันไม่เกรงกลัวองค์ชายที่เหลือทั้งสามเท่าใด สำหรับกับขันทีทั้งหลายฟ่านเสียนเป็นองค์ชายหรือไม่ไม่สลักสำคัญตรงกันข้ามตำแหน่งขุนนางของมันจึงเป็นเหตุผลที่เหล่าขันทีประจบเอาใจ ตลอดรายทางผ่านตำหนักที่คุ้นเคยหลายหลัง ในที่สุดมาถึงหน้าห้องทรงพระอักษร โหกงกงหยุดยืนที่หน้าประตูกล่าวอย่างระมัดระวังคำหนึ่ง จากนั้นหันมาปรายตาบอกใบ้ต่อฟ่านเสียน แล้วล่าถอยไปด้านข้าง ประตูพอเปิดออกฟ่านเสียนใช้ไม้เท้าพยุงกายเดินเข้าไป หยุดยืนอยู่หน้าตู้หนังสือสูงหลายชั้น หันหน้าหาฮ่องเต้ซึ่งทรงตรวจหนังสือกราบทูลแสร้งเป็นเคอะเขินจัดวางไม้เท้าไว้ด้านข้าง จากนั้นถวายบังคมฮ่องเต้ ฮ่องเต้รับสั่งโดยที่ไม่เงยพระพักตร์ขึ้นมา หาที่นั่งเอง รอให้ข้าตรวจดูจบแล้วค่อยสนทนากับเจ้า ในห้องทรงพระอักษรไหนเลยไม่ที่นั่งของตนเอง ขันทีน้อยหงจูที่ถือแส้ปัดเฝ้าอยู่ด้านข้างกับฟังพระราชกระแสฮ่องเต้ออก รีบไปขนย้ายเก้าอี้กลมบุแพรจากด้านหลังตัวหนึ่งวางลงที่ข้างกายฟ่านเสียน ฟ่านเสียนก็ยิ้มให้กับขันทีน้อยด้วยความขอบคุณแล้วทรุดนั่งลงกล่าวพลางครุ่นคิด ชิงซุนโต้ของเด็กน้อยนี้ไฉนยังแรงกล้าถึงเพียงนี้ ชิงซุนโต้หมายถึงสิวเด้อ ฮ่องเต้ก้มพระพักตร์คล้ายไม่ได้ทอดพระเนตรแต่ในสายพระเนตรที่ทรงตรวจทานหนังสือกราบทูลปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่ง ในห้องทรงพระอักษรเงียบสงบไม่มีผู้ใดกล่าววาจา ขันทีทั้งในและนอกห้องยิ่งไม่กล้าส่งเสียง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟ่านเสียนเข้าเฝ้าฮ่องเต้ตามลำพัง แต่หลังจากที่เกิดข่าวลือนั้นทั้งสองต้องอยู่ห้องเดียวกันสร้างความตื่นเต้นตึงเครียดแก่มัน หน้าอกคันยุบยิบอดส่งเสียงไอไม่ได้ เสียงไอดังสะท้อนในห้องทรงพระอักษรกลับสร้างความตระหนกแก่มันจนสะดุ้งเฮือกใหญ่ ฮ่องเต้เงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตรมันแวบหนึ่งแต่ไม่รับสั่งอันใดยังทรงตรวจหนังสือกราบทูลต่อ ฟ่านเสียนนั่งตรงๆบนเก้าอี้กลมเริ่มสังเกตการทรงงานของฮ่องเต้ มันทราบว่าน้อยคนที่เคยเห็นฉากนี้เวลาพอนานเข้าค่อยพิจารณาพระพักตร์ของฮ่องเต้ แม้พระองค์ก้มพระเศียรลงเล็กน้อยแต่ฟ่านเสียนยังพบ เงาอันคุ้นเคยจากพระพักตร์ที่ซูบสดใสหากจะกล่าวให้ถูกต้องคือ มีส่วนคลับคล้ายกับตนเอง นี่คงเป็นความสัมพันธ์ทางสายโลหิตแล้วฮ่องเต้ทรงใช้เวลาตรวจหนังสือกราบทูลนานยิ่ง บนโต๊ะทรงพระอักษรมีเอกสารมากมาย พระโขนงของพระองค์บางครั้งขมวดมุ่น บางครั้ง คลายออกบัดเดี๋ยวหม่นหมองบัดเดี๋ยวพลุ่งพล่าน รัฐชิ่งมีอาณาเขตกว้างไพศาลประกอบด้วย7เส้นทาง 36 เขตปกครอง ทั้งมีอำเภอเมืองนับไม่ถ้วน มหานครเป็นศูนย์กลางของแผ่นดิน เพียงเอกสารหนังสือกราบทูลที่ส่งมาแต่ละวันก็มากมายดุจเกล็ดหิมะ หากเป็นฮ่องเต้ที่เจริญรอยตามกรอบของฮ่องเต้องค์ก่อน อาจมอบอำนาจให้แก่คณะ เนยเก๋อ ส่วนพระองค์เองออกประพาสเป็นที่สำราญ แต่ฮ่องเต้รัฐชิ่งองค์ปัจจุบันไม่ยินยอมเป็นผู้ปกครองที่โฉดเขลา ยิ่งรวบอำนาจของจักรวรรดิไม่ปล่อย จึงไม่เสียดายกับการขับมหาเสนาบดีหลินย่อฟู่ออกจากราชสำนัก จึงจัดตั้งตำหนักจงซูเซิงขึ้น ฟ่านเสียนมองดูฉากที่เบื้องหน้าคิดอ่านในใจนี่เป็นการทารุณต่อตัวเองเป็นฮ่องเต้ไม่ใช่เรื่องที่สนุกสนานหากเปรียบเทียบกันเป็นคนสวนเพาะต้นกล้าเช่นจิ้งอ๋องยังดีกว่า ดวงอาทิตย์ลอยถึงกลางฟ้าแสงอาทิตย์สาดลอดผ่านก้อนเมฆเป็นชั้นๆลงมาจนปราศจากคลื่นความร้อนที่พึงมียามนั้นฮ่องเต้ค่อยทรงงานช่วงเช้าแล้วเสร็จปิดหนังสือกราบทูลฉบับสุดท้ายลงหลับพระเนตรพักผ่อนสุดท้ายทรงบิดขี้เกียจคราหนึ่ง เหล่าขันทีทยอยเดินเข้ามาถวายผ้าซับพระองค์ พระสุธารสชาครึ่งว่างจุดกำยานหอมฟ่านเสียน <laughs> สังเกตเห็นผ้าซับพระองค์ไม่มีไอลอยขึ้นต้องขมวดคิ้วถามว่าฝ่าบาทนี่เป็นของเย็นหรือ ฮ่องเต้รับสั่งหนึ่ง รับผ้าซับพระองค์มาเช็ดพระพักตร์ตรัสว่าสิ่งของเย็นเยียบเสียดกระดูกสามารถปลุกสมาธิ สามารถปลุกสติสมาธิฟ่านเสียนขบคิดเล็กน้อยสุดท้ายยังกล่าวว่าฝ่าบาทลองใช้ผ้าร้อนจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายฮ่องเต้ตอนแรกฉงนพระทัยจากนั้นแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าผ้าร้อนสบายเกินไปข้ากลัวว่าจะหลับไป ฟ่านเสียนกล่าวว่าใช้ของร้อนลวกยิ่งลวกยิ่งดีจากนั้นส่งเสียงไอออกมารีบโบกไม้โบกมือกล่าวว่าแน่นอนระวังว่าจะลวกจนทำร้ายร่างกายฮ่องเต้พลันแย้มอกอย่างลึกซึ้งตรัสว่าไม่เลวแสดงออกอย่างเยือกเย็นฟ่านเสียนนิ่งอึ้งอับจนถ้อยคำฮ่องเต้กวาดพระเนตรไปยังไม้เท้าที่ด้านหลังฟ่านเสียนดำริในพระทัยเด็กน้อยนี้เจ้าอุบายดุจเดียวกับมารดามันเข้าใจว่าเราดูไม่ออกหรือ จากนั้นดำริถึงข้อดีของบุคคลบางคนยิ่งทรงรู้สึกว่าฟ่านเสียนเป็นเด็กอันประเสริฐที่ไม่ออกนอกลู่นอกทางตรงกันข้ามกับโดดเดี่ยวพระนงอยู่บ้างต่อจากนั้นประทับยืนขึ้นสาวพระบาทออกจากห้องทรงพระอักษรทั้งทรงบอกใบ้ให้ฟ่านเสียนตามมา ฟ่านเสียนรีบหยิบฉวยไม้เท้าขึ้นมาฮ่องเต้ต้องทรงพระสวนออกมาตรัสว่าทราบแต่แรกว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าหายดีแล้วยังแสร้งเป็นน่าเวทนาต่อหน้าข้าอันใดแม้รับสั่งเปิดโปงแต่พระพักตร์ปราศจากแววกริ้วโกรธฟ่านเสียนก็แสร้งเป็นงงงันวูบจากนั้นหัวเราะออกมาโยนไม้เท้าทิ้งติดตามฮ่องเต้ออกไป การทำสงครามจิตวิทยาระหว่างฟ่านเสียนกับพระบิดาฟ่านเสียนเป็นฝ่ายชนะ เมื่อเดินตามชายคาตำหนักไปทางตะวันตกเฉียงเหนือตำหนักค่อยบางตาลงทอดทิ้งสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่เช่นตำหนักหานกวงอยู่ทางด้านหลังนางกำนัลและขันทีตามรายทางต่างก้มศีรษะหลีกทางให้ที่ด้านหลังฮ่องเต้กับฟ่านเสียนคงมีแต่ขันทีน้อยหงจูคนเดียวเดินไปเดินมา ก็น้อยครั้งจะพบเห็นนางกำนัลขันทีอีก อุทยานหลวงในฤดูหนาวเงียบสงบบนภูเขาจำลองมีคราบหิมะเบาบางปราศจากเสียงนกร้องและไม่มีเสียงหนอนแมลงเป็นความสงบอันลึกล้ำ ฟ่านเสียนทราบแน่แก่ใจว่าคิดไปที่ใดจึงนิ่งเงียบงัน ฮ่องเต้คล้ายมีพระทัยไม่ปกติจึงไม่รับสั่งอันใด จบกระทั่งไม่เห็นตำหนักเย็น ตำหนักที่เห็นก็มีสภาพชำรุด ฮ่องเต้ค่อยหยุดยั้งลง ยามนี้ที่เบื้องหน้าเป็นลานตึกเล็กๆ ภายในมีหอไม้สูงสองชั้นหลังหนึ่ง ตัวหอเก่าชำรุด สมควรไม่ได้บูรณะซ่อมแซมมานาน ฟ่านเสียนติดตามขึ้นบันไดไปจิตใจเริ่มเขม็งตึงเครียดขึ้นมาต้องสูดลมหายใจลึกๆคำหนึ่ง ดูจากภายนอกหอไม้เก่าชำรุดภายในหอกลับสะอาดสะอ้านไม่แปดเปื้อนฝุ่นละออง สมควรมีคนปัดกวาดตลอดเวลา พอขึ้นถึงชั้นที่สองเห็นเป็นห้องโถงห้องหนึ่ง ในที่สุดฮ่องเต้ทอดถอนพระทัยออกมาสาวพระบาทออกนอกหอทอดพระเนตรอุทยานด้านตรงข้ามกับหอแน่นหนานยังไม่รับสั่งอันใด นี่เป็นตำแหน่งที่เปล่าเปลี่ยวและเงียบสงบที่สุดของวังต้นไม้ใบหญ้าในสวนไม่มีผู้ใดดูแลปล่อยให้งอกเงยตามธรรมชาติจากนั้นถูกน้ำค้างแข็ง หิมะเย็นข่มเหงรังแกจนเอนราบกับพื้นดูคล้ายๆซากศพที่นอนตายเกลื่อนกลาด ที่ห่างไปเป็นหอรักษาการของประตูหัวหยาง ฟ่านเสียนหยุดยืนอยู่ด้านหลังฮ่องเต้ย่อมไม่สะดวกกับการเอ่ยปากแต่หางตาสำรวจมองบนหอเที่ยวหนึ่งไม่พบเห็นภาพวาดที่ตนเองคาดคิดไว้ ขันทีน้อยหงจูคล้ายนักมายากลไม่ทราบจัดหาน้ำร้อนจากที่ใดจัดแจงส่งชามาจัดวางบนโต๊ะเตี้ยจากนั้นล่าถอยลงจากหอไม่กล้าหยุดยั้งรั้งรออยู่ด้านข้าง ก่อนนี้ให้เจ้ารออยู่ในห้องหนังสือ ฮ่องเต้หันพระพักตร์ออกนอกวางพระหัตถ์บนราวลูกกรงรับสั่งว่า เพื่อบอกต่อเจ้าว่าเจ้าชีวิตมีวิถีของเจ้าชีวิต ฟ่านเสียนยังคงนิ่งเงียบงัน ในฐานะผู้ปกครองประเทศข้าต้องนึกถึงชาติบ้านเมืองนึกถึงประชาราษฎร์ทั้งแผ่นดิน ฮ่องเต้รับสั่งอย่างช้าๆสายพระเนตรเพ่งไปยังที่ห่างไกลตรัสว่า ฮ่องเต้ไม่ใช่อาชีพที่สุขสบายมารดาเจ้าเคยกล่าวเช่นนี้ดังนั้นบางครั้งข้าต้องละทิ้งบางอย่างแม้กระทั่งสิ่งที่ควรแก่การทนุถนอม ปล่อยให้เจ้าอยู่ที่อ่าวต้านโจว16 ปีเจ้าอย่าได้โทษว่าข้า วันนี้ฟ่านเสียนรอคอยเป็นเวลานานและเตรียมตัวเตรียมใจอย่างดีแต่พอฟังยังอดปรากฏความเย็นสายหนึ่งแผ่ซ่านจากต้นคอขึ้นถึงขม่อมสถานหวั่นไหวจนไม่ทราบกล่าวกระไรดีชั่วครู่ค่อยขบริมฝีปากกล้างกล่าวว่าเฉินเฉินไม่ทราบฝ่าบาทหมายความอย่างไร เฉินนี่เป็นคำเรียกตัวเองของคุณนางนะครับ ปฏิกิริยาของฟ่านเสียนคล้ายอยู่ในความคาดหมายของฮ่องเต้ พระองค์ทรงยิ้มเยาะพระองค์เอง แต่ไม่ได้เหลียวพระพักตร์มาหากรับสั่งอย่างอ่อนโยนกว่าเดิมว่า ต่อให้พี่น้องของเจ้าตลอดจนราษฎรทั้งแผ่นดิน แม้ขึงเครียดต่อข้าก็ไม่มีผู้ใดกล้าแสดงออกต่อหน้าข้าเช่นนี้ อันจือ เจ้ามีส่วนที่ตกทอดจากมารดาเจ้าจริงๆ ฟ่านเสียนบังคับช่วงคอตั้งตรงไม่กล่าวว่ากระไร ฮ่องเต้ตรัสทวนคำว่าไม่เข้าใจว่าข้าหมายความว่าอย่างไรหรือ พระองค์หมุนพระวรกายมา ฉลองพระองค์สีเหลืองอ่อนสะท้อนประกายอันสูงส่งตรัสช้าๆว่า ความหมายของข้าคือ เจ้าเป็นบุตรชายของข้า ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงัน เนิ่นนานให้หลังพลันหัวเราะออกมาหัวเราะโดยไร้เสียง รอยยิ้มแฝงความคับแค้นและเศร้าหดหู่อย่างบอกไม่ถูก ต่อจากนั้นค่อยสลายรอยยิ้มบนใบหน้า ยามกระทันหันเกิดความเลื่อนลอยอยู่บ้าง กลับลืมเลือนว่านับตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าวังตนเองเล่นละครตามแผนการที่วางไว้ พอถึงเวลารับบทบุตรนอกสมรสของฮ่องเต้กลับเล่นไม่ได้ ฟ่านเสียนน้อมคำนับต่อฮ่องเต้แต่ยังไม่ยอมกล่าวอันใด ฮ่องเต้ลอบทอดถอนพระทัยถูกอารมณ์ความรู้สึกที่ฟ่านเสียนแสดงออกหลอกลวงตบตารับสั่งเบาๆว่า มหานครโจษจันเล่าลือข้าความจริงไม่สามารถยอมรับ ไม่ใช่ดิข้าความจริงสามารถไม่ยอมรับ แต่สุดท้ายข้าต้องยอมรับ เพราะว่าอันจือเจ้าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของข้า พระองค์สาวพระบาทเข้าใกล้มันทอดพระเนตรใบหน้าอันงดงามของบุรุษหนุ่มแสดงออกถึงความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว พระพักตร์ทอแววรักเวทนาวูบแล้วหายวับไม่เรียกร้องให้ฟ่านเสียมตอบว่ากระไรหากรับสั่งว่า เดือนหน้าเจ้าจะมีอายุ18 ปีแล้ว ฟ่านเสียนพลันเงยหน้าขึ้นคิดกล่าวแต่แล้วกล้ำกลืนไว้ชั่วครู่ค่อยกล่าวเป็นอย่างเฉยชาว่าเฉินไม่ทราบว่าตัวเองเกิดวันไหน คำพูดนี้จี้ถึงพระทัยฮ่องเต้ในที่สุดจักรพรรดิราชันแห่งยุคค่อยแสดงความเสียพระทัยออกมาทรงใคร่ครวญแล้วตรัสช้าๆว่า จันทรคติเดือนหนึ่งวันที่18ฟ่านเสียนงงงันวูบจากนั้นฝืนยิ้มพลางกล่าวว่ารอถึงอายุ18ค่อยทราบว่าตัวเองเกิดวันที่18ฮ่องเต้แย้มพระโอษฐ์อย่างอ่อนโยนยิ่งเพ่งพิศชายหนุ่มเบื้องหน้ายิ่งโปรดปรานรับสั่งว่ายากนักที่ชนบทสามารถฝึกอบรมเด็กที่รู้ความเช่นเจ้าคาดว่าตอนอยู่ที่อ่าวต้านโจว หมูหมาคงลำบากยากเย็นยิ่งหมูหมาในมีคำเรียกแม่นมเนาะแม่นมคงลำบากยากเย็นยิ่งสักวันหนึ่งข้าจะไปหาผู้เฒ่าที่อ่าวต้านโจวอันจือท่านผู้เฒ่าเป็นอย่างไรบ้าง อันจือนี่เป็นชื่อรองของฟ่านเสียนนะ ฟ่านเสียนก้มศีรษะเล็กน้อยไม่ทราบครุ่นคิดอันใดในที่สุดค่อยกล่าวว่า ไหนๆท่านย่ามีสุขภาพแข็งแรงดีเฉิน ข้าพเจ้ามีการติดต่อทางจดหมายกับอ่าวต้านโจวอยู่บ้าง ฮ่องเต้พอสดับว่ามันไม่เรียกตัวเองเป็นขุนนางอีกค่อยบังเกิดความอบอุ่นพระทัยทรงแย้มพระโอษฐ์รับสั่งถามถึงชีวิตในวัยเด็กของฟ่านเสียน เมื่อมีการเริ่มต้นฟ่านเสียนคล้ายปรับตัวเข้ากับความสัมพันธ์เจ้าชีวิตขุนนางแบบใหม่ได้บ้างเริ่มบอกเล่าชีวิตในวัยเด็กต่อผู้ทรงอำนาจสูงสุดแห่งแผ่นดิน ฟ่านเสียนเป็นราชโอรสฮ่องเต้ตอนแรกฮ่องเต้ไม่ทรงทราบว่าฟ่านเสียนทราบว่าตนเองเป็นราชโอรสฮ่องเต้ตอนนี้ฮ่องเต้ทรงทราบว่าฟ่านเสียนคาดเดาออกว่าตนเองเป็นราชโอรสฮ่องเต้ตอนแรกฟ่านเสียนมิให้ฮ่องเต้ทรงทราบว่าตนเองล่วงรู้แต่แรกตอนนี้มันให้ฮ่องเต้เข้าพระทัยว่าตนเองเพิ่งล่วงรู้ตอนนี้ฮ่องเต้ทรงยึดถือฟ่านเสียนเป็นราชโอรสหาทรงทราบไม่ว่าฟ่านเสียนไม่ยึดถือตนเองเป็นราชโอรสของพระองค์ งง <laughs> นี่เป็นปัญหาทางความคิดและปัญหาเชิงจิตวิทยานับตั้งแต่เข้าประตูวังมาฟ่านเสียนก็อาศัยข้อนี้ถอยร่นทีละก้าวและลุกครืบทีละก้าว ในที่สุดบนหอเงียบสงบลงบิดากับบุตรที่ต่างคนต่างคิดอ่านนั่งจิบน้ำชาสนทนาโดยกั้นโดยโต๊ะเตี้ยตัวหนึ่ง ถึงแม้ฟ่านเสียนยังไม่เอ่ยปากแต่สีหน้าค่อยอ่อนโยนลงการสนทนากับฮ่องเต้ไม่ได้เป็นคำกราบทูล ของขุนนางหากเอ่ยถึงชีวิตที่อ่าวต้านโจวตลอดจนเรื่องราวในบ้าน ดังนั้นฮ่องเต้ทรงจมอยู่กับบรรยากาศเช่นนี้และนี่เป็นความต้องการของฟ่านเสียนด้วย จบตอนนะครับพ่อลูกอยู่ด้วยกัน ตอนต่อไปนี้อดีตล้วนดับลับลับลี่ลับลี้ <laughs> อดีตล้วนดับลับลี่ลับลี้นะออกเสียงก็ไม่ถูก ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการฟังต่อจากซีรีส์ของ VTV นะครับ สามารถรับฟังได้ในตอนที่ 152 นะครับในเก๋งลายจาก ตอนที่ 152 จะเป็นตอนที่ต่อเนื่องจาก ซีรีส์ที่จบลงของ VTV นะครับผมขอบคุณครับ